สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดที่รอรักใหม่อยู่นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะไพ่ใบแรกนะคะ The Hermit ห้าไม้ สามไม้ Nine of Wands Queen of Cups เจ็ดถ้วย สิบดาบ King of Swords แปดเหรียญ และ The Hierophant โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคนโสดชาวธาตุดินนะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไพ่พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ คือ The Hermit The Hermit เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาตัวคุณเองโสดแบบยาวๆนะ โสดแบบอยู่กับตัวเองแล้วก็เหมือนกับใช้เวลาว่างในการทำงานหรือว่ามีการศึกษา มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบจะมั่นใจในความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะ เหมือนกับว่าคุณเจอใครเข้ามา คุณแบบเป็นคนที่เปิดใจ เปิดใจยากนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่งนะ มันก็เลยทำให้คุณยังโสดมายาวๆอยู่นะคะ แล้วมันเหมือนกับอีกในหนึ่งนะ อาจจะมีบางท่านอาจจะมีบางคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเบื่อหน่ายกับความรักแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับการทำงานเป็นส่วนใหญ่นะ มันก็เลยทำให้คุณโสดมายาวๆ โสดมาสักพักหนึ่งนะ ห้าไม้ เหมือนกับชีวิตของคุณช่วงนี้มันมีอะไรวุ่นวาย มีปัญหา มีอุปสรรคต่างๆให้แก้ไขนะ มีอะไรต่างๆให้คุณได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณ พ่อแม่พี่น้องนะ บริวารนะคะ อาจจะทำความยุ่งให้กับคุณนะ ทำให้ตัวคุณเองก็หมดเวลาไปกับการจัดเวลากับการจัดการเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆ ในทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องครอบครัวนะ เหมือนกับว่าคุณก็เป็นการฆ่าเวลาไปนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ สามไม้เข้ามานะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจนะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบคนที่ใช่คนที่ถูกใจ แล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณ เอ่ออาจจะเจอในระหว่างการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเที่ยวหรือว่าเดินทางไปติดต่องาน หรือมีการเดินทางกลับต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะเป็น เอ่อคนที่เข้ามาเจอคุณในระหว่างการเดินทาง การ เอ่อ มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนในสายงานก็เป็นไปได้นะคะ รักในสายงานก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุ้นเคย เคยเห็นหน้าค่าตามาหรือว่าเคยดีลงานด้วยอยู่แล้วว่าในเดือนนี้อาจจะมีความพิเศษ อาจจะแบบตาต่อตาเจอกันแล้วก็อาจจะปิ๊งกันเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่คุณได้เจอแล้วคุณรู้สึกถูกใจเลยแหละ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า เพราะว่าในหน้าไพ่แล้วอะตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่นะ เหมือนกับตัวคุณเองก็พยายามที่จะเลือกพยายามที่จะตามหาใครคนนั้นที่เป็นคนที่ถูกใจคุณจริงๆนะคะ Nine of Wands นะ เป็นการที่ตัวคุณเองเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาตัวคุณเองลืมเรื่องรักไปเลยอะสักพักหนึ่ง ตัวคุณเองมัวแต่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานสร้างอนาคตสร้างครอบครัวนะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ ถ้าเผื่อว่าใครคนนั้นน่ะยังไม่ตอบโจทย์คุณเท่าที่ควรหรือว่าคุณคุยด้วยแล้ว คุณไม่รู้สึกว่าใช่ คุณก็จะไม่ไปต่อ คุณก็จะไม่เปิดใจคบนะ มันก็เลยจะทำให้คุณยังโสดอยู่ในตอนนี้นะคะ Queen of Cup เข้ามานะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความหวาดระแวงอ่ะ มีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆอย่างที่ Mika บอกนะ ถ้าคุณไม่รู้สึกได้ถึงความมั่นใจในตัวเขาคนนั้นน่ะ คุณจะไม่เปิดใจยอมรับนะ จริงๆแล้วตัวคุณเองก็รอใครสักคนอยู่นะคะ ในตอนนี้ ตัวคุณเองต้องการให้มีคนมารัก มีคนมาดูแล มีคนมาเอาใจใส่นะ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่เจอใครคนนั้นนะ แต่คุณมีโอกาสจะเจอเขานะ จากการเดินทาง จากการติดต่องานนะ เจ็ดถ้วยเข้ามา เจ็ดถ้วยเข้ามาในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีสเปคสูง เป็นคนที่วางสเปคเยอะเกี่ยวกับคนรักนะ คนรักของคุณจะต้องมีแบบ เอ่อ เป็นแบบเหมือนในฝันของคุณ คุณตั้ง ตั้งสเปคไว้ว่าต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ คุณก็เลยจะหาคนคนนี้ยากหน่อยนะ คนที่ตรงตามสเปคของคุณนะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ คุณจะเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่คิดกังวลใจไปต่างๆนานานะเหมือนกับเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจ แต่ก็เก็บมาคุ้นคิดนะ คุ้นคิดว่ามันใช่ มันดีไม่ดี มันจะ เอ่อ คบกันได้ไหม มันจะเป็นคนที่ใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวคุณเองเก็บมาคิดเก็บมา เอ่อ มันเหมือนกับว่าเก็บมา ไตร่ตรองอะนะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองก็อาจจะขาดความมั่นใจไปในการที่จะเปิดใจคบใครนะคะ สิบดาบ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้ตัวคุณเองก็คงเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ครอบครัว ก็มันก็ทำให้ตัวคุณเองมันยังไม่ พร้อมที่จะเปิดใจเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามีความเครียด มีความกดดันจากสภาวะต่างๆที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะคะ หรืออีกในนึงนะ ในบางคนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณน่ะมีแผลในอดีตนะ มีความเจ็บช้ำในอดีตที่มันยังฝังอยู่ในใจคุณแล้วคุณไม่อาจจะลืมเลือนนะ คุณก็เลยเอามาแบบ เอ่อ กับ เขาเรียกอะไร เอามาอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วทำให้ตัวคุณเองอ่ะ เหมือนกังวลใจไปว่าถ้าจะคบใครแล้วอาจจะกลับไปเจอความผิดหวังซ้ำๆเหมือนในอดีตนะ ตัวคุณเองก็เลยยังเหมือนกับใจคุณยังไม่ move on จากความรักที่มันเจ็บปวดในอดีตนะคะ ก็เป็นไปได้นะ King of Swords คุณค่อนข้างที่จะ ถ้าคุณได้ชอบใคร ถ้าคุณได้ปิ๊งใครอ่ะ คุณตัดสินใจ ที่จะคบเขาแล้วคุณจะจริงจังกับความสัมพันธ์นะ คุณไม่ได้มาแบบเล่นๆ คุณไม่อยากคบใครแบบเล่นๆ ไม่อยากคบแบบแก้เหงาแก้เซ็งนะคะ คุณต้องการคบเขาแบบสร้างครอบครัวร่วมกันไปเลยนะ แล้วด้วยตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มี เอ่อ เขาเรียกอะไร ไปไหนมาไหนหรือทำอะไรคุณค่อนข้างที่จะเนี๊ยบ เป็นคนค่อนข้างที่จะวางแผน เป็นคนมีระเบียบในการ เอ่อ ใช้ชีวิตพอสมควรนะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะไม่คบใครแบบสเปะสปะ ไม่คบใครแบบ เอ่อ คุยเล่นๆ คุยแก้เหงาแก้เซ็งเนี้ยคุณไม่ทำนะ คุณพยายามที่จะ เอ่อ เลือกคบคนที่คุณคิดว่าใช่ที่สุด คนที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆ เขาเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ คุณถึงจะเปิดใจยอมรับ เปิดใจยอมคุยกับเขานะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญเข้ามาในตอนนี้เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองพยายามสร้างครอบครัวตัวเองนะ สร้างฐานะตัวเองอยู่ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองมีความมั่นคง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณ make money นะ เป็นคนโสดที่แบบมีรายได้ดีพอสมควรนะในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะวุ่นวายกับเรื่องงานนะ กับเรื่องการหาเงินเป็นหลักนะคะในตอนนี้ เจอ Hierophant เจอ Hierophant เข้ามานะคะ อืม คนโสดนะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าต้องรอคนรักแบบ สักพักหนึ่ง สักระยะหนึ่งนะ อาจจะรอนานกว่าราศีอื่นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ มัวแต่แบบ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานนะ อย่างที่มิกาบอกนะ เพราะมี The Hermit เข้ามาเบื้องต้นแล้วก็นี่ก็คือ เป็นคนที่แบบว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน ไปกับการศึกษา ไปกับการทำอะไรต่างๆที่คุณคิดอยากจะทำ คุณคิดอยากจะเรียนรู้นะ มันก็เลยทำให้เวลามันหมดไปกับการทำงานกับการ อ่า arrange ต่างๆนะคะ ไพ่ The Hierophant ก็ขึ้นมาสอดคล้องขึ้นมาตอกย้ำนะ ว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะ กว่าจะเจอคู่ครองกว่าจะได้เปิดใจยอมรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะ แต่ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกใจนะ เพราะมีสามไม้เข้ามา จะเป็นคนที่คุณได้เจอกันระหว่างการเดินทาง การท่องเที่ยว การเดินทางกลับบ้าน หรือว่าเดินทางติดต่องานนะคะ หรือว่าเป็นรักในสายงาน หรือจะเป็นคนที่คอนแทคมาทางโซเชียลก็เป็นไปได้นะ จะเป็น Instagram หรือ Facebook หรือว่าอาจจะเป็น TikTok ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนว่า อ่า พบกันเจอกันแล้วก็ถูกใจคุยกันก็อาจจะเป็นไปได้นะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ยังไงแล้วมิกะจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะ ขอให้พลังงานของไพ่นะ ช่วยบอกกับชาวธาตุดินนะคะว่า อ่า เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะ จะได้พบได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจจริงๆไหมนะ สามถ้วย สามถ้วยเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณเจอในงานใน เอ่อ เหมือนกับว่าในงานปาร์ตี้ในงานเลี้ยงต่างๆ หรือว่าอย่างที่มิกาบอกนะ มันเหมือนกับว่าต้องเป็นอะไรที่พิเศษอะ เป็นการเดินทาง เป็นการได้พบปะสังสรรค์กันนะ ห้าถ้วย แต่คุณก็ยังคงไม่ลืมรักในอดีต คุณยังไม่คง คงไม่ลืมแบบความเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตนะ เกี่ยวกับความรักที่คุณได้เผชิญที่คุณได้พบได้เจอมานะ อืม เหมือนกับถึงอีกในนึงนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะว่า ถึงเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจ คุณก็ยังคิดมาก คุณก็ยังซีเรียส คุณก็ยังเป็นกังวลนะ เหมือนกับมันไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกมาจากกรอบที่ตัวเองวางไว้ ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่คุณตั้งไว้นะ King of Pentacles คนที่คุณจะเจอเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ มีความรักมั่นคงนะ เขาจะเป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ คิดจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวแล้วนะ ไม่คิดที่จะคบใครแบบเล่นๆนะคะ คนคนนี้นะ อืม หกเหรียญ ถ้าคุณได้เจอเขานะคะ คุณจะได้เรียนรู้ คุณจะได้ เอ่อ ศึกษาดูใจกันนะกับคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่าย ค่อนข้างที่จะคุยกันแล้วเข้ากันได้ง่ายกับคุณนะ จะเป็นคนที่คุณเข้าถึงง่าย เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ อ่า คอยเทคแคร์ คอยดูแลคุณนะคะ เก้าดาบ คุณก็ยังคงกังวลใจอยู่นะ กับความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น คุณกลัว คุณยังกลัวอยู่นะ ใจคุณยังไม่ move on นะคะ ยังไงแล้ว พยายามเนาะ พยายาม move on จากความรักที่ผิดหวังในอดีตนะ Page of Swords คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจนะ ถ้าคุณได้คบ ถ้าคุณได้รู้จักกับเขาไปเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอาจจะสร้างกำแพงมาป้องกันตัวเองไว้สูงนะ แล้วมันทำให้เวลาที่คุณคบกับใครแล้วคุณไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ พยายามที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้เขาเห็นนะนะ มันก็เลยอาจจะดูมุมมองว่าเป็นคน อ่า อาจจะเป็นคนดูเอาแต่ใจ อาจจะเป็นคนรั้นในสายตาของเขานะคะ สามเหรียญ มีเกณฑ์ได้วางแผนสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะ ถ้าคุณได้เจอคนที่ถูกใจคนนี้นะ The Fool คุณรู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกว่าเหมือนกับได้เจอคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เหมือนใช้ชีวิตเรียบง่าย ง่ายๆ สบายๆ มีความสุข ในชีวิตมากขึ้นนะคะ สองเหรียญ ยังไงแล้วคู่ของคุณนะ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ยังไงแล้วได้คุยได้คบกันแน่นอนนะ สองเหรียญเข้ามาการันตีแล้วนะ ถ้าได้เจอได้คบกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่จะก้าวผ่านมันไปได้นะ เพราะว่าสองเหรียญเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นคุณยังไง คุณจะกลับมารีเทิร์นคืนดีกัน แล้วก็ยังได้คบกันดำเนินความสัมพันธ์กันไปอยู่นะคะ Justice เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เป็นคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะ เหมือนกับว่าใครคนนี้ที่คุณจะเจอเขา ถ้าคุณได้พบและคุณได้คุยได้เริ่มต้นคบกันนะคะ มันจะได้เรียนรู้ได้ศึกษากันไปด้วย ด้วยแบบราบรื่นนะ ดูแล้วราบรื่น ดูแล้วเขาเป็นคนที่คอย take care คอยดูแลคุณนะ คุณซะอีกที่สร้างกำแพงขึ้นมาแล้วทำให้ เอ่อ เขาอาจจะดูเหนื่อยๆกับคุณด้วยซ้ำนะ แต่ยังไงแล้วยังมีสามเหรียญ มี Justice เข้ามานะ มีสองเหรียญ ยังไงแล้วคู่ของคุณจะประคับประคองไปจนถึงขั้นสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ได้เจอคนที่ใช่นะ ได้สมหวังในความรักนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ